เพิ่งไปเที่ยวที่บาหลี ถ้าอเจ้ายังไม่ได้มาเที่ยวที่ผาสุขนิรันดร์
สวัสดีครับผมนายเอกครับ
สวัสดีครับผมบองชายนายตัวดำดำ
ดำตรงไหนวะ
ดูดำไปหมดดูสิครับ
อ๋อกูใส่แว่นนี่หว่าลืมหาเอ้ยถอดแว่นออกเพื่อนกูขาวเลยเอาวันนี้เราจะพามาเที่ยวกัน
<laughs> ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเอง
จันทบุรี จันทบูรณ์
ครับ
ไอ้ที่เขาใช้ดมมันเหรอ
ครับผม
ไอ้บ้านั่นการบูน
<laughs>
<laughs> นี่เขาเขียนไว้อยู่
วันนี้เรามาที่
ผาสุขนิรันด์ เกาะ
เกาะ
คุณว่าอ่านว่าอะไร
เปริด
ไอ้บ้า
อะไร
เกาะเปรต
โอเกาะเปริด
ไม่ใช่เขาเอาสระอีออก
อะไร
เกาะอะไรนะเกาะเปรตไม่ใช่เอาใหม่เอามาถูกต้องเดี๋ยวเขาด่าเอาเกาะอะไรนะ
เกาะเปริดเกาะอะไร อ้าว เกาะเปริด
เกาะเปรตจันทบุรี
ถูกต้องนะครับ
ก็คือชื่อนี้ชื่อเสียงเขาดีอยู่แล้วเรื่องธรรมชาติเรื่องวิวนะครับเพราะว่าตรงด้านล่างที่เราเดินขึ้นมานั้นมันจะมีวัดใช่ไหม
ครับ มีวัด
เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูแต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนก่อน
ข้างบนก่อน
ฮะ
เพื่อที่จะมาชมวิวนะครับมีร้านกาแฟมีและ
มากมาย
มากมาย
ไก่กอง
ดูวิวนะครับ งดงามวันนี้เรา ว่างมากครับมาจันหลบ
ลงอะไร
มุมหลบรถติดกรุงเทพ
ลงรถติดลงติดที่
หลบโควิด
หลบโควิด มาอยู่ในป่า
ในป่า
เฮ้ยเรากลับไปเราต้องโดนกักตัว14 วันปะ
แน่นอนครับ
ตายแล้วกูทำไงดีวะเนี่ย
<laughs>
อ่ะเอาละครับเราพาเพื่อนๆไปเดินดูดีกว่านะครับว่าที่เกาะเปรตไม่ใช่
ครับผม เกาะเปริด
เกาะเปรตนี้มีอะไรดูบ้างนะครับไปกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะ ลงไปดูกันข้างล่างว่ามันมีอะไรนะตามกันมาเลยครับ มัน มาแล้ว โอ้เป็นป่า
โหบันไดหลายขั้นมากเลยคุณ ถ้าไขข้อไม่ดีเนี่ยแนะนำอย่ามานะ <laughs> เรายังหนุ่มอยู่นะครับ
ต้องหนุ่มๆเท่านั้นครับผม วิวตรงนี้สวยงามมากนะครับ นี่ดูนะครับ
ว้าว
จริงเขาน่าจะทำที่ จับยื่นลงไปนะครับ อันนี้อันตราย
โอ้ชันมากครับเพื่อนๆครับ โอ้ย ขาอ่อนขาอ่อน
มีหินสีชมพูนะครับในเกาะเปริดแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะครับบองชายนำทางเขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
ครับ
เพราะว่ามันกัดผู้ใหญ่ก่อน
จากผู้ใหญ่ก็
<laughs>
ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับ
โอ้ย
การเดินลงมาใน เนี่ย เพราะว่ามันชันมากเลย เดินขาสั่นในการเดินลงบันไดเงี้ยต้องให้เดินเอียงๆอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเดียวมันคนเมาเหรอ
ใช่ครับต้องเดินเอียงเอียงข้างนะเอาข้างก่อนนะครับ
โอเค
เพราะว่าน้ำหนักมันจะได้อยู่ที่ มันจะได้ถ่วงน้ำหนักได้
โห <laughs> โอ
โอ้โหชันมากเลยนะครับ
้ ตรงนู้นมีเรือด้วยครับ
คือเป็นเรือเช่าครับเป็นเรือเช่า ท่องเที่ยวรอบเกาะ
เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างๆครับโอ้โหสุดยอด สวยงามเวิ้งว้างแล้วก็ตรงนี้หวาดเสียวมาก
เรา ไม่ลงดีกว่าเนาะ เพราะว่าดูมันชันมากเลยนะครับข้างล่าง เป็นถ้ำนะเป็นถ้ำนกนางแอ่น
เหรอ
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับบองชายไม่กล้าลงครับอยู่นู่นนะครับเขาเป็นโรคกลัวความสูงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายด้านล่างให้ดูนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างบอกได้เลยว่าแบบธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆนะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับเขาบอกว่าข้างในมันเป็นถ้ำนกนางแอ่นด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่เคยเห็น ครับเก็บบรรยากาศ มาฝากกันนะครับเพื่อนๆครับ เอาละครับตอนนี้เราขึ้นบนกันดีกว่านะครับ ฮัลโหล สมชายนายตัวขาวเห็นแต่มือไหวๆ <laughs> โอเคขึ้นข้างบนกันครับ
นี่เขาคาปูเย็นของตัวเองคาปูปั่น เขาเย็นเขาถึงแต่งหน้าได้
อ๋อเย็น แต่งหน้าได้งดงามมากนะครับ
ดูสิ
ชื่นใจ
ทำหน้ากวนตีนมากเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากินน้ำพักเนี่ยแล้วไปต่อครับ เดี๋ยวตอนนี้พาลงไปดูข้างล่างนะครับข้างล่างจะมีวัดด้วยนะครับ
ลงมาจาก จุดชมวิว
จุดชมวิวอะไรเขาเรียกอะไรนะเขาอะไรนะผา
ผาสุขนิรันดร์
เกาะอะไรนะ
เกาะเปริด
<laughs> กูว่าแล้วไงต้องพูดผิด
เฮ้ยผมว่า เรียกยากมากเลยนะเว้ย
เกาะเปริด
นี่นะลงมาจาก จุดชมวิวนะก็มี ที่เลี้ยงม้านะอันนี้
ที่เลี้ยงอะไรนะพูดชัดๆดิ
ให้อาหารม้า
อ๋อให้อาหารม้า
ใช่ก็บริจาคใส่ตู้นะครับ ก็เป็นม้าของวัดนะฮะ นี่ เอ๊ะม้ากินข้าวโพดด้วยเหรอ
เอา ไม่แน่หรอก
ไม่ได้กิน มะขามเปียกไม่ได้กินอะไรเนี่ย
<laughs> บ้าเดี๋ยวม้าท้องเสีย
เหรอโอ้ ม้า โอ้โหดูดิกัดดังกรุบกรุบอย่างนั้นน่ะ โอ้ย มันจะอร่อยขนาดนั้นเลยนี่ อ้าว คือตัวนี้น่าจะขี่ได้เนี่ย ม้าตัวนี้สูบไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
<laughs> เผื่อมันจะดีดแรงไง
<laughs> มันดีดมันจะดีด
ทำงานทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
เขาจะโมโหไหมครับเนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆครับก็ ประมาณนี้นะครับ
ถึงพวกเราหน้าตาจะไม่ดีแต่พวกเราก็ใจบุญ
ใจบุญนะครับเราเข้าวัดได้ไม่ร้อน
<laughs> เออ
นี่เอาเลย ปึ๊บ นี่นะครับอุ้ยกินน่าอร่อย เนี่ยดูทรงผมของเขานะครับเนี่ย โอ้เนี่ยเขาเรียกทรงหน้าม้า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่เนี่ยยิ่งอันนู้นยิ่งเหมือนใหญ่โอ้มันเป็นอย่างนี้เองที่เรียกว่าทรงหน้าม้า
ชัดเลยใช่ไหม
นี่นะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนมีปัญหานะครับหาทางออกไม่ได้ครับนี่นะครับทางออก ดูครับนี่เห็นไหมครับ ออกไปทางนั้นเลยครับทุกอย่างไม่มีปัญหาครับ
มึงไปคนเดียวเหรอ
เป็นทางออกที่ดี
เอาละครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ ตรงลานจอดรถนะครับตรงนี้จะเป็นวัดเกาะเปริดนะครับอ่านชื่อวัดก็ผิดอยู่เรื่อยเลยนะครับนี่ก็จะเป็นประวัติของทางวัดนะครับอันนี้เป็นอยู่ด้านล่างของจุดชมวิวที่เราไปเที่ยวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาได้นะครับมาแวะเที่ยวได้นะครับที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีไม่ไกลเลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องนายเอกธาดาเรคคอร์ดและฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับช่องบองชายนายตัวดำนะครับคือเราใหม่ทั้งคู่นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจเราสองคนด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ